สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีตุรกีทางฝั่งลาวต่างๆประเทศพบกับกัจจองม้ง,งแทนคือเก่าพี่น้องพาลูกชายพี่น้องห<า>ุ่นหิ้วเข่าลูกชายข่ากันอ้อาลูกอ่ะกินอิ่มยังไปเล่นเล่นมากเลยรอบหนึ่งอยากไปบ้าบานนี่อิอ่มหรือยังเข่านะอิม่มเลย ใคใรคกินน้ำก็ลูกมากินน้ำกินข้าวแล้วกินน้ำอันนาบอเอาไปาเด้เอาแต่ห่วงยางนี่ไปลูกเอาห่วงยางไปซส่อะไรซื้อเฮียนั้งใะ่ถือเอาไปถือเอาถือเอาบ่วงนะอันนี้เอาไปเฮียังไปบ่ได้คันเบาสอนน่อเนี่ยบ่เออ ถัดไปสิไปเล่นแนวได๋อยากไปเอาเลขไปถือเอาบอ่อ่ะบ่ได่พี่น้องน้องแทนนะ่ะสอผู้บ่ได่ผู้เขาเฮ็ดขึ้น มาเล่นได้ได้บาดน,นี้ขันสนเอาแล้วก็เอาแตนเอาแตนนั่นไปเล่นนะนายคือเขาหนานนั่นได้นนะนั่งแล้วก็มันลอยขาม้าฟังได้ไหมพี่น้องเขาเปิดขึ้นครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกของน้องแทนพี่น้อง แล้วคนพี่นอ้องมากับเขาผู่บอยผู่มีหญาเทนแล้วกับญามินนอ้องมากับหลายคนอยู่พี่นอ้องมากับชาเอื้อย อยเล่นข้างได้อย่าพึ่งไปเด้ออย่าพึ่งไปเด้อ ั้งในอาชีพบ่มีหยังพี่น้องเพราะว่าพูนเขาเต็มยเพนชมงขเปิทื่นึพี่น้องอันนี้ซื้อห่วงยางพี่น้องร้1 ปกตินี่ยนิยาคือหน่วยยูนินี่ยเขาเล่นเขาก็เปิดน้ำใส่แต่พี่พี่มาเล่นพี่ลูกมาพี่ก้อนมาพี่ก้อนเออ คลองน้องแทนกับคั้แงแรกของเฮาพอ่อหนาวเลยพี่น้องเมื่อยเลยใช้ปาลมานะเนี่ยพี่นอ้อง น้บ่ได้คือโมเมื่มอยเหมยพี่น้องขึ้นมานก่ก็มาไกลๆนึงอ,อ่ะมันคือบอลไลรและบางก้นขีดทางเด้อ เราเคยเห็นเขากันนั่นพี่นอ้องมีแต่วพวกผู้ใหญ่ทด้อยู่ทางหนา mm. เข้าเปิดประมาณ ประมาณสิบกว่านาทีในพี่น้นองัานพอดมันสิมี่บอลเนีอร่อเนาะ นี่เล่นนี่เด้อลูกเด้อแม่พระท่านในร่มประทานหามร่มผุดเด้อนี่เล่นนี่ก้อนนี่ในร่มนั่งร่มเล่นนี่นี่เล่นนี่เออเล่นเล่นนี่แหละเออนี่แหละโอ้ยเออปวดหัวใจก่อน ก่อนนั่งนั่งลงนั่งลงหน้าห <c oughs> นามาฮ่าแม่พี่ตี้ปีน้องคือ